สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนแตงโมครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงแล้วก็ผู้ช่วยนะครับที่ช่วยกันดูแลสวนแตงโมแห่งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม
แนะนำตัวหน่อย
ผมนายอรไทยแสวงศิลป์บ้านไผ่บ้านโนนลังใหญ่ตำบลไผ่ใหญ่อำเภอม่วงสามสิบครับ
อ้าวนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับผู้ช่วย
ผม เอ่อสงวนนิสาธรครับ อยู่บ้านโนนลังใหญ่ตำบลไผ่ใหญ่อำเภอม่วงสามสิบครับ
นะครับสวนแตงโมที่เราเห็นนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า ไร่แล้วครับ
อ่าสิบสี่ถึงสิบห้าไร่อายุประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยแตงโม
แตงโมก็เพิ่งได้สองเดือนเศษๆครับ
อ่า
ใกล้จะถึงกำหนดเก็บแล้ว
อ่าใกล้จะเก็บผลผลิตแล้วนะครับมีเก็บไปบ้างแล้วยัง
ครับผม มีสวนแรกออกไปเมื่อเช้านี่ครับสองตันที่สวนที่ปลูกก่อน
อ่าสองตันนั้นพื้นที่เท่าไหร่
ครับผมพื้นที่แค่ สามไร่แต่แต่เก็บไม่หมดเก็บเพียงแค่ไร่ครึ่งครับ
อ่า warm up warm up ไร่กว่าๆเก็บไปสองตันครับท่านผู้ชมอ่าแต่ที่แน่ครับนี่ครับอันนี้ยังไม่ถึงอายุนะมันเนาะ
ครับ warm up ครับ
อ่าแต่ว่าขออนุญาตผ่านะครับแล้วก็จะลองชิมดูก่อนเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่าแต่เรามาพูดคุยกันก่อนทราบมาว่าสวนแตงโมแห่งนี้นะครับทำแบบปลอดสาร
ครับผม ครับผม
ไม่ใช้เคมีเลย
ครับ
นะครับแล้วประสบการณ์ของพี่เนี่ยทำแตงโมมากี่ปีแล้ว
สิบสิบปีได้ครับ
สิบปีแล้ว
ครับผม
โอ้แสดงว่าชำนาญพอสมควรครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วปีนี้มันแตกต่างอยู่ทุกปีไหม
แตกต่างครับ แตกต่างตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มรู้จักกับโฟร์ทรีนี่แหละ รู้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 สึกว่าแตกต่างมากครับ
อ้าว อ่าเอาโฟร์ทรีมาฉีดเหรอ
เออ ครับผม
ฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดไปประมาณสี่ถึงห้าครั้งนี่แหละครับ
เออมีใช้กับอย่างอื่นด้วยไหม
มีผสมน้ำหมักปลาเอยนี่แหละ
อ่าก็คือ
ธรรมธรรมชาติของของบ้านเราที่หมักกันไว้นี่ครับ
อ่าก็คือเราก็เป็นวิถีเขาเรียกวิถีปลอดสาร
ครับผม
อ่าบวกกับสารเสริมประสิทธิภาพโฟร์ทรี
ครับ ครับผม
ฉีดไปประมาณสี่ครั้ง
ครับสี่ครั้งนี่แหละ
ผลลัพธ์ที่ได้แตงโมแตกต่างจากทุกปียังไงบ้าง
ผลลัพธ์ปีนี้ผมกะว่าจะเอาสิบสี่ไร่นี่ผมกะกะกะจะเอาลูกโตมันนี่ประมาณห้าสิบถึงหกสิบตันได้ครับ
อืม
กะกะ เพราะว่าดูดูลูกมันนี่ มีมีแต่ลูกใหญ่ใหญ่กว่าลูกเล็กมาก
อืม
ครับ
ดูแล้วมันน่าจะเข้าเป้าที่เราวางไว้
ครับมันน่าจะเข้าเป้าครับ
อืมแต่ตอนนี้พามาลองกินดูครับนะฮะเราขออนุญาตเลยนะครับ
ครับครับ
เปิบ นะครับ นะครับโอ้โหผ่าซะสวยเลย <laughs> นะฮะนี่ครับอ่ะของคุณลุงนะเดี๋ยวของผมบ้าง นะครับ นี่ครับอ่า โอเคครับโอ้โหน่ากินมากครับ
หวานไหม
หวานมากเลย อร่อยอ่ะนี่ขยันยังไม่ได้อายุใช่ไหม
ครับผม
อีกจริงๆแล้วต้องอีกกี่วันอันนี้
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับนี่แหละประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะได้เก็บ สวนนี้
อร่อยมากเลย แสดงว่าเป้าหมายที่เราวางไว้ฤดูกาลนี้ได้แน่นอน
ครับได้คิดว่าจะได้นั่นแหละ
อืมแล้วความสมบูรณ์ความแข็งแรงความทนโรคมันเป็นไงแตงโมรุ่นนี้
ทนทนครับนี่เป็นของจินนารี
ครับ
พันพันของจินนารีเป็นของหนึ่งแปดแปดสี่ห้าเกียรติที่ผสมกันครับ
อืม อืมก็คือ
ครับ
มันเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับบวกกับการฉีดพ่นด้วยแบบปลอดสาร
ครับ ครับ
เสริมด้วยโฟร์ทรีของเราก็ถือว่าสุดยอด
ครับผ่าน
อ่ามีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากน้อยแค่ไหน
หวยร้อยเลยครับ
โอ้ให้ร้อยเลย
ครับให้ร้อยเลย
เออ
เออตามที่ใช้มานี่
แล้ว ครับแล้วความรู้สึกพี่การเอาโฟร์ทรีมาใช้ในกับสวนแตงโมนี้ถูกหรือแพง
ครับ ถือว่าไม่แพงครับ
ไม่แพง
ไม่แพงครับ
อืม
ถือว่าไม่แพงเลยล่ะ
จับต้องได้
ครับผม
อืมนะแล้วแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้สิครับ
อ่าใช้ต่อไปแน่นอนนะครับต้องขอบคุณสวนแตงโมสวนนี้มากๆครับที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับแตงโมให้กับพวกเราฟัง
ใช้ ครับ
สิบสี่ ไร่ครับใกล้จะเก็บผลผลิตแล้วนะครับขอให้เกษตรกรได้ผลผลิตดีๆแบบนี้ครับที่แน่แบบปลอดภัยเพราะปลอดสารและก็ลดต้นทุนด้วย
ครับผม
นะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ